ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมในวันนี้อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับคนคนหนึ่งซึ่งมีความเชื่อเหมือนที่ผมบอกกับท่านผู้ชมมาตลอดและตลอดชีวิตจริงที่ผมพูดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นแต่มีหลายๆคนเริ่มท้อถอยเริ่มคิดว่ามันจะไม่จริงเขาพยายามแล้วแต่ทำไมความสำเร็จยังไม่มาหาเขาสักที แขกร่วมรายการผมบอกไม่ใช่ครับ เราจงพยายามและถ้าเราพยายามจริงๆความสำเร็จมันมาแน่มันจะมามากเท่าไหร่มาน้อยแค่ไหนแต่มันก็ต้องมาแล้วมันจะส่งผลต่อไปในอนาคตนี่คือคำพูดซึ่งผมมีความรู้สึกว่าดีมาก เมื่อมันดีเช่นนี้คนคนนี้ทำอะไรคนคนนี้นะท่านผู้ชม มีชีวิตที่ลำบากที่สุดที่คนคนหนึ่งจะเคยเห็นได้แม่มีลูกหกคน หกคนที่ว่านี้ อยู่ในที่ซึ่งเขาเรียกกันว่ากรีดยางอยู่ภาคใต้ เช้ามาต้องไปกรีดยาง เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังว่ามันลำบากขนาดไหนกว่าจะได้น้ำยางมาอ่ะก็เรามีสวนยางเราต้องดีใจไม่ใช่ไม่ใช่สวนยางของฉัน ตระกูลฉันแค่รับจ้างกรีดยาง แม่ แม้จะสะกดชื่อลูกจะเขียนชื่อลูกยังเขียนไม่เป็นเลย แต่ลูกหกคนปัจจุบันนี้จบปริญญาโทหมดทุกคน แม่คิดยังไงแม่ทำยังไงเขาเคยเข้าใจไหมว่าความลำบากเขาในตอนเด็กๆเป็นยังไงพ่อเขาต้องมาเสียชีวิต ในความรู้สึกที่เป็นเด็กคนนั้นเขาคิดว่าพ่อเขาไม่ควรจะตายเลยมันควรจะรักษาได้ควรจะแต่มันไม่มีเงินไง การไม่มีเงินจึงสำคัญมากภาพตัดกลับไปจะเห็นเด็กคนหนึ่งมอง ชีวิตตัวเองตอนนั้นแล้วมองเห็นว่า ในอนาคตฉันต้องมีตังค์ให้ได้ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้เพราะถ้าฉันไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตฉันมันเหมือนกับจะไม่มีอะไรเลย ในปัจจุบันเขามาเป็นเจ้าของบริษัทครับ บริษัทเขาทำงานแบบชนิดที่มีความรับผิดชอบแบบที่เขาคิดของเขา และงานของเขาก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นในวัยของเขาเพียงแค่สี่สิบกว่าเท่านั้น ลองดูชีวิตเขาครับแล้วลองดูซิใช้กับชีวิตเราได้ไหมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ X นะครับหรือคุณศรสหณัฐฏ์อาชามณีภาดาภัทรครับ สวัสดีครับเอ็กซ์สวัสดีครับโอ้โหเอ็กซ์ขอบคุณมากเชิญนั่งครับที่มาร่วมรายการกับเรา
สวัสดีครับอาต๋อยครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ตอนแรกที่ได้ยินประวัติคุณและได้ยินทั้งหมดของคุณผมมีความรู้สึกจริงๆแล้วเฮ้ยมัน โทษนะ
ครับ
มันเหมือนนิยายอ่ะ
ครับ
เอ๊ะพอชีวิตได้เหมือนนิยายไหม
เหมือนครับผม
เหมือนมากๆท่านผู้ชมมันเหมือนจนไม่รู้จะเรียกว่าเหมือนขนาดไหนเลยด้วยซ้ำเอ็กซ์ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุสี่สิบครับอาตอย
สี่สิบเอ็กซ์เป็นคนพื้นเพที่ไหน
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชเมื่อกี้ที่อาเล่ามาว่าแม่มีลูกหกคนและกรีดยางเล่านิดเดียวเท่านั้นเองกรีดยางที่ว่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุสักเท่าไหร่
ครับ เริ่มตอนอายุตอนเข้าเรียนม หนึ่งครับอาตอยครับซึ่งเราต้องตื่นตอนสี่ทุ่มนะครับเรามาช่วยคุณแม่เพราะตอนนั้นคุณพ่อเสียแล้ว
เออ เออ ครับ
นะครับเราก็ต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับเป็นลูกชายคนเดียวที่ยังอาศัยอยู่กับคุณแม่เพราะพี่พี่น้องสี่คนนั้นเนี่ยไปอยู่กับไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องแล้วครับ
แม่ต้องกระจายลูก
ต้องกระจายลูกครับ
เพราะพ่อไม่อยู่
ใช่ครับ
หกเหลือสอง
เหลือสองครับ
เหลือสองเราต้องไปช่วยแม่กรีดยาง
ถูกต้องครับ
เริ่มกรีดกี่โมง
สี่ทุ่มครับจนถึงตีห้าครับผม
พูดเป็นเล่นนะ
จริงครับ สี่ทุ่มจนถึงตีห้าเสร็จปุ๊บเรารีบกลับมานอนครับให้ได้อย่างน้อยสักสองชั่วโมงแล้วก็ไปช่วยแม่เก็บยางอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ต้องรีบไปโรงเรียน แล้วพอเรียนโรงเรียนเสร็จปุ๊บสี่โมงเย็นต้องกลับมารีบเข้านอนครับเพื่อสี่ทุ่มเราต้องไปกรีดยางอีกเป็นแบบนี้ครับวนลูปอยู่สามปีครับอาต่อยครับ
สวนยางของเราเองหรือเปล่า
รับจ้างครับ
รับจ้าง มันได้วันเท่าไหร่รู้ไหม
ตอนนั้นเด็กมากก็ไม่รู้ครับเพียงแต่ว่า พอกินพอใช้แต่ไม่มีเหลือเลยครับ
คุณมองชีวิตตัวเองยังไงตอนนั้น
ถ้าในวัยเด็กนะครับผมไม่มีความสุขเลยและผมเกลียดวัยเด็กมาก ผมรู้สึกว่า
เฮ้ย
พอพูดถึงวัยเด็กอ่ะผมไม่มีความทรงจำที่ดีนะครับเรารู้สึกว่าตั้งแต่ปสองปสามเราต้องช่วยแม่ไปเก็บยางแล้วประมาณปปสามปสี่เราต้องรีบไปตื่นมาเก็บยางแล้วนะครับรู้สึกว่าไม่มีภาพความทรงจำดีๆเลยแล้วก็เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ต้องกรีดยางใช่ไหมต่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เรากลับมาโรงเรียนเราจะเล่นกับพ่อแม่ก็ไม่มีพ่อพ่อแม่ต้องรีบนอนเพราะจังหวะเราไม่ไม่ได้ถูกการเลี้ยงดูจากเขาเลย
ไม่ เออ
เรารู้สึกว่าเราเราขาดครับ
ขาดดิ
ขาดมากครับ
ใครก็ต้องขาดลูกถ้าแบบนั้นแล้วหกคนพี่น้องตอนนั้นอ่ะตอนที่คุณพ่อยังไม่เสียชีวิตอยู่ด้วยกันหรือเปล่าตอนแรก
ครับ อยู่ด้วยกันหมดครับ
อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยทั้งหกคนมองตัวเองกันยังไงแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ก็ เราเราคิดไม่ได้เราคิดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไรเพราะเราไม่เคยได้
อือ เออ โอ้โหเฮ้ยเหลือ
มันมันไม่รู้จริงๆครับเพียงแต่ว่า
มันไหม
ผมรู้สึกว่าผมอิจฉาเพื่อนตอนไปโรงเรียนครับมาต่อย
เออ เออ
เพื่อนเนี่ยได้เงินไปโรงเรียนนะครับห้าบาทสิบบาทเพื่อนมีของเล่นไปโรงเรียนไปโชว์ไปเล่นกันแต่ผมไม่เคยได้ครับไม่มีเงินไปโรงเรียนนะครับพักกลางวันปุ๊บก็ต้องมากินข้าวกล่องที่พี่สาวเอาไปแล้วมานั่งรวมวงนั่งกินกับพี่สาวคือชีวิตมันเป็นแบบนี้ครับมันรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรดีเลย
ชีวิตมันน่าเสียคนนะ
ครับ
แต่ทำไมมันไม่เสียคนท่านผู้ชมฟังตรงนี้ดีๆนะฮะ พอคุณพ่อเขาเสียตอนนี้เขาอยู่มหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ประมาณมหนึ่งคุณพ่อเสียปั๊บคุณแม่มีลูกหกคนกระจายลูกทันทีเลยครับสี่คนเอาไว้ไปกับญาติ
ครับ
อีกสองเอาไว้เองแต่อีกสองที่เอาไว้เองเอาอยู่ไม่กี่ปีเองนะฮะ
ครับ
วันหนึ่งเมื่อผ่านไปประมาณ สองสาม ปีจากที่คุณพ่อเสียสามปีเพราะจบมสาม
ครับสามปี จบมสาม
จบมสามแม่มานั่งมองหน้าเอ็กซ์เนี่ยนะฮะนั่งมองหน้าเอ็กซ์แล้วก็พูดว่า
ครับ พูดว่าถ้าลูกยังอยู่ตรงนี้นะ ลูกคงไม่มีอนาคตที่ดี เนื่องจากแม่ไม่เคยเรียนหนังสือ อ่านหนังสือไม่ได้เขียนชื่อลูกไม่เป็น มันเลยทำให้แม่ผมฝังหัวว่าที่เขาต้องลำบากแบบนี้เพราะเขาไม่ไม่มีความรู้เขาไม่ได้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเขาเลยคิดทุกขณะจิตว่าเขาต้องให้ลูกหกคนเรียนจบ
โอ้โหซุปเปอร์แม่จริงๆอ่ะ
ไม่เคยเห็นแม่ซื้อเสื้อผ้าไม่เคยเห็นซื้อเครื่องสำอางไม่เคยซื้ออะไรเพื่อให้ตัวเองเลยครับนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นมันเลยทำให้ผมไม่เคยเสียคนมันรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
ทำไมอ่ะทำไม
เออ
พอพ่อตายแม่ก็แทนที่แบบอาจจะมีสามีใหม่ใช่ไหมครับแต่เขาไม่เคยคิด
เออ เออ
เขาต้องเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนหนังสือได้เรียนจบมีซื้อเสื้อซื้อหนังสือให้ลูกได้เรียนได้ไปโรงเรียน นั่นคือภาพที่ผมเห็นฮะต่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะมัวเทถลายไม่ได้เราจะเกเรไม่ได้เราจะสูบบุหรี่เราจะกินเหล้าไม่ได้ เราต้องรีบรีบเรียนให้จบครับอาต่อยครับเพราะผมรู้สึกว่า เนี่ยมันคือแรงบันดาลใจผมมันเลยทำให้ผมเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานเหนื่อยครับมีคนดูถูกเยอะครับอาต่อยครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมเด็กคนที่เมื่อกี้แม่พูดว่าแกอยู่ที่นี่ไม่มีอนาคตแกต้องเข้ากรุงเทพไปเรียนไปอยู่โรงเรียนวัดมงกุฎ แล้วก็เรียนหนังสือ
ครับ
เรียนหนังสือโรงเรียนวัดนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ท่านผู้ชมฮะ เรียนจบที่
เรียนจบที่วัดมกุฏกษัตริย์ครับ
แล้วต่อที่
ต่อที่มหาลัยศิลปากรครับคณะเภสัชครับ
เภสัชกร
ครับ
เท่มากเลยนะกับชีวิตที่เล่ามาทำงานอะไรต่อ
ตอนนั้นก็พอเรียนจบมาผมเรียนจบทางด้านการผลิตยาและอาหารเสริมโดยตรง
อ่า
ก็ไปเรียนทางด้านสายงานก่อนที่เราเรียนจบมาก็คือโรงงานผลิตยา
อ่า อ่า
แต่สิ่งหนึ่งครับมันมีจุดพลิกครับอาต่อยครับก็คือ
เออ
อยู่ทางด้านการโรงงานผลิตยาเงินเดือนน้อยครับอาต่อย
เออเออเออ
ผมรู้สึกว่าถ้าเงินเดือนผมได้เท่านี้แล้วเมื่อไหร่ผมจะตอบแทน แม่
เออ
นะผมไม่สามารถเอาเงินเนี่ยส่งกลับไปให้แม่ต่างจังหวัดได้ยังไม่สามารถบอกให้แม่หยุดกรีดยาง
เออ
แล้วเราเราเมื่อไหร่เรา
ตอนนั้นแม่ยังกรีดยางอยู่อุ้ยตายแล้ว
ถูกต้อง แล้วแล้วผมรู้สึกอ้าว แม่กว่าจะส่งเงินแล้วจบ
เออ
แล้วเขายังต้องทำงานต่อแล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดได้ผมรู้สึกแล้วเงินเดือนเราตอนนั้นโทษนะฮะสองหมื่นกว่า
เออ เออไม่พอ
สามหมื่นอยู่โอทีเข้าเวร ก็
ทำมันทุกอย่างให้ได้ตังค์
สามหมื่น ใช่ครับ
แต่ยังไม่พอ
ไม่พอครับ
คิดยังไงต่อ
ผมรู้สึกว่างั้นเราลองดูอาชีพอื่นซิอาชีพที่ยังอยู่ในที่เราเรียนจบมา
เออ
ก็มีหนึ่งอาชีพครับที่มีโอกาสได้หลักแสนต่อเดือนครับอาต่อยครับนั่นคืออาชีพผู้แทนยา
อืมอืม ไปเป็น detail ยา
ก็ไปเป็นดีเทลยา
ผู้แทนยาเนี่ยภาษาในในวงการเขาเรียกกันว่า detail ยานะครับคือไปให้
ครับ
detail อะให้ข้อมูลยากับหมอกับโรงพยาบาลกับคลินิกต่างๆ
ครับ
ทั่วประเทศทำงาน detail ยาอยู่กี่ปี
เกือบสิบปีครับ
สิบปี
ครับ
พบอะไรในสิบปีของชีวิต
จริงๆเราก็มามองย้อนตอนเด็กว่าเฮ้ย สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนจบมาคณะเภสัชเนี่ยเพราะว่าตอนที่คุณพ่อผมเสียชีวิตเนี่ย ผมได้ยินอยู่คำหนึ่งครับอาต๋อยครับ พยาบาลบอกว่า พ่อเนี่ยรักษาไม่ได้ เพราะไม่มียา
อ๋อ
ผมได้ยินคำนี้มันฝังหัวผมเนี่ยไม่มียาพ่อผมต้องนอนเป็นเจ้าชายนิทราเป็นผักอยู่สิบวัน
อ๋อ
แล้วก็เสียชีวิต
อ๋อ
เพราะไม่มียารักษาไม่ได้ผมเฮ้ยงั้นไอ้คำว่ายาเนี่ยผมอยากทำอ่ะ
เออ
ตอนนั้นในวัยเด็กเราเรายังคิดไม่เป็นรู้
เออเออเออ
แล้วยาเนี่ยเอามาจากไหน มัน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 คืออะไรเรายังไม่เข้าใจแต่พอเราโตขึ้นปุ๊บเรารู้อ๋อคณะที่ทำยาเนี่ยมันคือคณะเภสัชก็เลยมุ่งไปเรียนทางนี้
เออ
แต่พอเราทำงานเราเริ่มประสบการณ์สะสมประสบการณ์เราเริ่ม รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริง
เออ
ก็เลยมาศึกษาครับมุ่งมั่นครับอาต๋อยเราเลยรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย การรักษาที่ดีที่สุดคือเราต้องอย่าให้เราป่วยก่อนครับ
อืม
นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดเราไม่ใช่ไปมุ่งเน้นแต่ยากับอาหารเสริมครับไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องอย่าป่วยก่อน
ไม่ใช่ต้องอย่าป่วยก่อน
คิดอะไรต่ออ่ะ
ผมก็คิดต่อว่าเฮ้ยยาผมเรียนจบทางด้านการผลิตยาผมไม่เคยเห็นยารักษาโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันหายขาดเลยครับอาต๋อย
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างยาเบาหวานครับต้องกินตลอดชีวิต
อืม
ไม่มีคำว่าหายขาดจริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่การรักษา
อืม
แล้วคนน่ะเขาคาดหวังเขาอยากหายขาดแล้วต้องทำยังไงดี
ใช่ใช่ เออ
หนึ่งในนั้นก็คือ คนต้องเข้าใจก่อนว่าเราป่วยเป็นโรคเบาหวานได้ยังไง
เออ
พอถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราป้องกัน ป้องกันเราอย่าให้เราป่วยก่อน
นี่สำคัญมาก
ถูกต้องหรืออาต่อยเชื่อไหมครับต่อให้เราป่วยเป็นเบาหวานแล้วนะครับ ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าโรคเบาหวานเกิดขึ้นได้ยังไงร่างกายเราป่วยยังไงเชื่อผมครับ เราจะมีวิธีการจัดการ
กับมันได้
กับมันได้
เออ
ใช้ยาเรารู้วิธีการจัดการเดี๋ยวมันจะหายได้ครับเราอาจจะไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตครับ
เออ
จริงๆกับผมอ่ะไม่ได้มาขายของครับ
เออเออเออดีอันนี้ชอบ
คือวันนี้ผมตั้งใจฮะต่อยผมมาขายความรู้
เออ
กรดไหลย้อนครับ
โรคฮิตของคนสังคมสมัยใหม่
ใช่ครับจากโรคที่เป็นเหมือนเด็กอนุบาลผมมักจะบอกคนไข้ผมเสมอว่าโรคนี้นะไม่ยากเลยไม่ต้องกินยาไม่ต้องกินอาหารเสริมแค่เราเข้าใจมันเหมือนเด็กโรคนี้คือเด็กอนุบาลถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อเหรอ
เหมือนเด็กมันซนครับเราเราไม่เรียนรู้กับเด็กคนนี้เด็กเขาซนเขาซน
โอ้
มันจะทำให้เราปวดหัว
อ๋อ
แล้วถ้าเราปล่อยปละละเลยเด็กคนนี้นะเขาจะเกเรแล้วก็จะเสียคน
อ๋อ
มันสุดท้ายก็เหมือนกับโรคครับมันจะเลื้อรัง พอเลื้อรังเสร็จปุ๊บจากโรคกรดไหลย้อนจะเหนี่ยวนำทำให้เราเกิด
อ๋อ
โรคขาดสารอาหาร โรคตับโรคไตสุดท้ายคือโรคมะเร็งครับอาต๋อยครับ
เฮ้ย แค่กรดไหลย้อนเนี่ยนะ
แค่กรดไหลย้อน
แต่ที่คุณพูดว่าเหมือนเด็กอนุบาลฟังดีๆนะเขาเป็นเภสัชกรเขาพูดตามที่เขาเรียนนะฮะ ที่เขาพูดว่ามันเหมือนเด็กอนุบาลถ้าเราดูแลมันเป็นมันก็จะเป็นอยู่แค่เด็กอนุบาลมันจะไม่กลายไปเป็นนักเลงหัวไม้
ครับ ใช่ครับ
ไม่กลายไปเป็นอันธพาลอันยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
ทำยังไงอ่ะดูแลกันยังไงอ่ะ
ไม่ยากครับจุดเริ่มต้นแค่เข้าใจยกตัวอย่างเช่น
เออ เออเข้าใจ
วันนี้กรดไหลย้อนอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราเป็น
อืม
จุดเริ่มต้นมีสองอวัยวะครับก็คือกระเพาะอาหาร
อืม อืม
เพราะกรดไหลย้อนคือมันลมครับมันลมมันสะสมที่กระเพาะอาหารแล้วมันตีขึ้นมาครับมันถึงไหลย้อน
อ๋อ
อ่าเพราะมันตีขึ้นมาเนี่ยมันเอาละอองน้ำย่อยขึ้นมาด้วยมันทำให้เรามีอาการแสบลิ้นปี่แสบร้อนหน้าอกแสบร้อนลำคอซึ่งทรมานมากย้อนกลับไปอีกลมเกิดขึ้นได้ยังไง
เออ
ลมเกิดจากกระเพาะย่อยอาหารไม่ดีครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับกระเพาะทำไมเราอาหารย่อยไม่ดีครับ สองสาเหตุครับนั่นคือหนึ่งความเครียดครับอาต๋อย
อืม
ที่เขาบอกว่าเครียดลงกระเพาะนี่คือเรื่องจริงเพราะทุกครั้งที่เราเครียดมันไปกระตุ้นให้กระเพาะเราหลั่งน้ำย่อยไม่เป็นเวลา
เออ อ๋อ
หลั่งทั้งวันทุกครั้งที่เราเครียด
อ๋อ
เราเครียดทั้งวันน้ำย่อยก็หลั่งทั้งวันน้ำย่อยก็ไปกัดกระเพาะทำให้กระเพาะเราอ่อนแอครับมันจะย่อยอาหารได้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แค่นี้เลยอันที่สองครับก็คืออาหารการกินเดี๋ยวนี้อาหารมันเปลี่ยนไปเยอะครับเป็นอาหารแปรรูปซะส่วนใหญ่
เออใช่
อาหารแปรรูปอาต่อยใช่ไหมครับกระเพาะต้องทำงานหนักทุกๆมื้อทุกๆวัน
เหรอ
กลายว่ากระเพาะเราสะสมความอ่อนแอลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายพอมันย่อยอาหารได้น้อยลงน้อยลงอาหารก็อืดตกค้างอยู่ในกระเพาะนั่นแหละครับพออาหารตกค้างในกระเพาะนั่นคือเกิดแก๊สหรือเกิดลมนะครับ
โอ้โห
แค่นี้เลยครับสองสาเหตุหลัก วันนี้ผมไม่อยากให้ ทุกคนเนี่ยมุ่งเน้นแต่ยายายา
เออ
คือยาไม่ใช่ทางออก
เออ
จริงๆครับเพราะเรากินยาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราเป็นโรคตับโรคไตตามมาอีก
เออใช่
เพราะนี่สิ่งเดียวเลยนะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนอย่างกรดไหลย้อนที่ผมพูดมาเมื่อกี้ครับ
เออ
แค่เรารู้เราเข้าใจกินจุกกินจิกต้องเลิกเลิกเลิกเครียดนะครับเลิกกินอาหารแปรรูปกินอาหารย่อยยากปิ้งย่างนี้เราต้องเลิก
อ๋อ
แล้วมันออกกำลังกายกินอาหารที่ดีๆครบห้าหมู่แค่นี้ครับหาย
โอ้ ท่านผู้ชมฮะ มันทำไมมันง่ายขนาดนี้ทำไมเขาพูดแล้วเราฟังแล้วเราเข้าใจขนาดนี้อ่ะ
กรดไหลย้อนเนี่ยมันทำให้คนทรมานมากครับอาต๋อยเพราะอาหารอยู่ตรงหน้าแต่เรากินไม่ได้
เออ เออใช่
เพราะเรากินปุ๊บเรามันไม่ย่อยมันจุก ทรมาน อยากกินแต่กินไม่ได้
เอ็กนี่มันงูกินหางชัดๆเลยนะเครียดถึงจะเป็นกรดไหลย้อน
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอกรดไหลย้อนมากๆเข้าก็ยิ่งทำให้เครียด
ถูกต้อง
และยิ่งพอยิ่งเครียดก็ยิ่งกรดไหลย้อนมันงูกินหางมันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ สะสมสะสมไป
คุณสร้างบริษัทของคุณ
ครับ ผมไม่ได้เน้นขายของ
เออ
แต่สิ่งที่ผมขายผมขายความรู้ผมขายความจริงใจอาต๋อยสามปีที่ผ่านมาที่ผมทำบริษัทผมคุยกับคนไข้ไม่ต่ำกว่า
เออ
ห้าพัน คน
โอ้โห
คุยเองโทรเองคุยเองบางเคสเข้ามาหาผมที่ออฟฟิศ
ผมว่าคุณติดนิสัยเป็น detail ยาวอ่ะ
คือเรารู้สึกว่า
<laughs> เออ
เราทำอ่ะเราเราไม่ได้ขายแล้วจบ
อืม
แต่วันนี้ เขาคือผู้ป่วยของเราเขาคือคนไข้ของเราเราต้องรักเขาเราต้องรู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่งญาติพี่น้องของเราการที่เขาเสียเงินเสียทอง
เออ เออ
เขาต้องดีขึ้น
เออ
แต่คำว่าดีขึ้นมันไม่ใช่ดีขึ้นจากยาหรืออาหารเสริมครับมันต้องดีขึ้นจากความรู้ความเข้าใจของเขาก่อน
นี่ คุณจึงเน้นให้ความรู้และความเข้าใจ
ถูกต้องครับ
มันดีจริงๆมันมีค่ามากๆเมื่อกี้ผมเล่าตอนต้นอ่ะผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าฟังจากปากเขาผมไม่ได้โกหกนะหกคนพี่น้องคุณจากแม่ซึ่งเขียน
ครับ ครับ
หนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกจบปริญญาทุกทุกคน
ครับ ทุกคนครับ
คนโตจบอะไรนะฮะ
คนโจจบเกี่ยวกับสถา interior
Interior
แล้วก็จบโทนะครับที่จุฬา
อือ
คนที่สองจบบัญชีแล้วก็จบโทอีกสองเล่ม
โอ้โห
นะครับ คนที่สามจบทางด้านโปรแกรมเมอร์นะครับตอนนี้อยู่อเมริกา
โอ้
นะครับคนที่สี่ เป็นเภสัชเหมือนกัน
โอ้
ก็คือพี่ชายผม
โอ้โอ้
คนที่ห้าก็คือผม
โอ้
คนที่หกเป็นนักบินครับไม่เกี่ยวอะไร
คุณแม่ตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นคุณนายครับ
เป็นคุณนายเป็นคุณนายแล้วเธอแต่งงานหรือยัง
ผมใช่ไหมครับแต่งแล้วครับปัจจุบัน
ใช่แต่งแล้วมีลูกกี่คน
มีลูกสองคนครับลูกสาวสองคนเลยครับ
สองคนแล้ว รักมากไหม
รักมากครับ
เห็นความลำบากของตัวเองในอดีตสอนเขาบ้างไหม
สอนครับอาตอยครับ
สอนเขาว่ายังไง
สอนก็ว่าเงินมีค่ามาก
เออ
เงิน เราไม่ควรเห็นว่าทุกวันนี้ เราต้องสอนการใช้เงินของลูก
เออเออ
แล้วที่สำคัญเลยผมรู้สึกว่าการที่ผมกตัญญูการที่ผมมีชีวิตแบบนี้ได้เนี่ยเพราะผมรักแม่
เออ
ผมเลยรู้สึกว่าเราต้องสอนให้ลูกเนี่ยเขากตัญญูแล้วรักผมมากๆมากๆพาเข้าวัด
เออ เออ อุ้ยตายแล้ว
ก่อนนอนนะฮะนั่งสมาธิ
โอ้เหรอ
ผมฝึกลูกสองคนนั่งสมาธิพร้อมผมนะก่อนนอนทุกคืนครับอาตอย
เหรอ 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 แล้วเมีย
เหมือนกันครับ
เมียฝึกเมียด้วยอุ้ยคุณเก่งกับฝึกเมียได้
ฝึกด้วยครับ <laughs>
เอ็กอยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมอยากบอกอะไรท่านผู้ชม
ผมอยากจะบอกงี้ครับว่าการที่จากจุด เด็กผู้ชายคนหนึ่งต่างจังหวัด ไม่มีต้นทุนชีวิตเลย
เออ
ผมยึดหลักอยู่ห้าข้อในชีวิต
เนี่ยเนี่ยฟังดีๆนะท่านผู้ชม
ยึดหลักห้าข้อชีวิตนี่คือหนึ่ง เราต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ถ้าวันนี้เราไม่มีแรงบันดาลใจนะฮะ เราจะห่อเหี่ยวเร็วมาก
เออเออเออ
เราจะหยุดเร็วมาก
เออจริงจริง
แต่วันนี้แรงบันดาลใจผมชัดเจนมากเพราะผมเกลียดชีวิตวัยเด็ก ผมต้องการประสบความสำเร็จผมอยากให้ลูกอยากให้แม่อยากให้ญาติพี่น้องผมทุกคนภูมิใจสองคือพอเรามีแรงบันดาลใจเสร็จปุ๊บเราต้องตั้งเป้าหมายครับ
ออกเป้าหมาย
ถ้าเรามีเป้าหมายเราจะสเปะสปะมาก
ใช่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 
นะครับเดี๋ยวไอ้นั้นใครว่าดีเราก็ไปทางนั้นไอ้นู่นใครว่าดีเราก็ไปทางนั้นอีก
เออ ใช่ต้องมีโกมีเป้าหมาย
ไม่ได้ ต้องมีเป้าหมาย
สองสาม
สามเราต้องมีความรู้ครับ
เออ
ปัจจุบันคู่แข่งเยอะมาก ทุกคนเก่งเหมือนกันหมดแต่เราไม่เก่งอ่ะ
เออ เออ
ผมไม่ใช่คนเก่งผมไม่ใช่คนฉลาดครับอาต๋อย
เออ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 
ผมไม่ได้จบเกียรตินิยม
เออ
ไม่ใช่
เออ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคือผมหมั่นเพียร
เออ
ผมอดทนผมโง่ใช่ไหมครับผมก็อ่านหนังสือเยอะครับฟังเขาเยอะครับคุยกับคนไข้เยอะครับ
เออ เออ
วันนี้การที่ผมเก่งขึ้นมาแบบนี้ได้เพราะผมคุยกับคนไข้หลายพันคน
ทวนนิดนึงนะฮะหนึ่งเลยหนึ่งเสร็จต้องมีแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจต้องชัดครับต้องชัด
สอง สอง
เป้าหมายครับ
สองมีเป้าหมายสาม
เป้าหมาย สามคือต้อง เรียนรู้
เรียนรู้
พัฒนาตัวเอง
เรียนรู้พัฒนาพัฒนาตัวเองสี่
สี่นะครับทำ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 
โอ้โห ข้อสี่เยอะหน่อยนะครับทำฮะ มีความรู้แล้วต้องทำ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 ไอ้ที่ทำทำทำสี่ทำเนี่ยเพราะมันทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง
ถูกต้องครับ
แต่มันต้อง
แล้วหยุดต้องทำต่อครับ
ต้องต้องทำต่อและข้อห้า
ข้อข้อสุดท้ายครับ เราต้องเป็นคนดีครับ
มันยากตรงไหนอะมันยากตรงไหนเหรอเนี่ย
ครับ
เฮ้ยฉันดีใจได้คุยกับเธอมากๆเลย
ขอบคุณค่ะต่อยครับ
ฉันดีใจจริงๆฉันดีใจมากๆเลยในในในโลกที่ยุคมันเป็นอย่างนี้อยู่ในโลกที่ทุกคนสิ้นหวังท้อแท้ในโลกที่ทุกๆคนมองโน่นมองนี่อยู่
ครับ
นี่คือสิ่งที่มีค่ามากๆห้าข้อที่ผู้ชายคนนี้เผชิญมาแล้วและประสบมาแล้วและตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณเอ็กซ์ ศรสหณัฐอาชามณีภาดาภัทรครับ
ขอบคุณครับอาต่อยครับขอบคุณครับ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณ X นะครับหรือเภสัชกรศรสหณัฐอาชามณีภาดาภัทร ผมชอบในสิ่งที่เขาพูด ชอบจริงๆผมว่าคนเรานะฮะผมพูดไปตลอดเลยฮะแล้วพอมาเจอคนอย่างนี้ ผมก็เลย อยากเชิญเขามาออกรายการนี่คือสิ่งที่ผมมอบให้เขาและนั่นคือ
ขอบคุณอาต่อยมากเลยครับวันนี้ผมเองก็มีผลิตภัณฑ์จากบริษัทฮาชิมามอบให้กับอาต่อยครับนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจทำครับ
อืม
นะฮะนำความรู้ทั้งหมดนะครับมาพัฒนาครับต่อยอดครับอาต่อยครับ
ครับ มาทำสิ่งนี้ขึ้นมา
มาทำสิ่งนี้ขึ้นมาครับ
ครับผมและจริงๆถ้าเกิดท่านอยากรู้รายละเอียดนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับความรู้นะฮะเข้าไปดูได้ที่
ที่เฟซเพจ Facebook นะครับเภสัชกร X ครับ
เภสัชกร X
ครับ
เขาพูดกับผมเองเลยนะฮะ เขาไม่เน้นขายของนะฮะ ไม่เน้นเลยนะฮะเขาเน้นความรู้
ครับ ใช่ครับ
คุณต้องรู้ก่อน
ต้องรู้ก่อน
เออ
ถ้าคุณไม่รู้ต่อให้คุณกินอาหารเสริมที่ดีที่สุดกินยาดีที่สุดไม่หายครับ
ไม่มีประโยชน์
ครับ
เพื่อนใช้ ไม่ไม่ใช่คุณ
ใช่ครับ
คุณต้องรู้ก่อน
ต้องรู้ก่อน
ผมชอบคำนี้มากเพื่อนใช้คนนั้นใช้คนนี้เขาบอกไม่ใช่ นี่มันเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคุณนะ นี่มันข้างในตัวคุณทั้งหมดนะ คุณต้องรู้ก่อนอันนี้ดีอันนี้ดีคุณหาความรู้ซะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเอ็กซ์ที่มาร่วมรายการขอบคุณจริงๆลูกขอบคุณขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณอาต่อยมากครับขอบคุณจริงๆครับ ครับ
มันเป็นสิ่งดีมากมันเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ย ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาจากไหนไม่สำคัญเลย และนี่เป็นคนแรกในรายการที่พูดว่าเกลียดวัยเด็กนะฮะแล้วไม่มีอะไรจะจดจำเลยในวัยเด็ก แต่มันไม่เสียคนนะผู้ชมเห็นหรือเปล่า มันน่าเสียคนไหมล่ะไม่มีอะไรสักอย่างในชีวิตแต่เขาบอกแม่เขาทำอย่างนี้ไงแม่เขาเป็นอย่างนี้ไงเขาจะกินเหล้าได้ยังไงจะสูบบุหรี่ได้ยังไงจะเที่ยวเตะจะเฮงซวยได้ยังไงฉลาดไหมไม่ฉลาด
ครับ
แต่หาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา
ครับ
นั่นแหละครับฉลาดสำหรับผม
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ฉลาดมากๆคุณฉลาดมากๆเลยครับ เวลาในรายการของเราวันนี้ก็หมดลงไปแล้วนะฮะคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนผมสองคนถ้าอยากจะมอบให้กับท่านผู้ชมน่ะ อยากมอบเหมือนกันหมดเลยฮะอยากมอบให้ท่านผู้ชมมีความเข้าใจ เข้าใจในชีวิตเข้าใจในโลก และก็เข้าใจในโรค ท่านจะมีความสุขอย่างแน่นอนไม่ต้องเข้าใจอะไรมากสามเข้าใจเนี่ยเข้าใจในชีวิตของเรานะฮะของคนอื่นก็เรื่องนึงของเรา
ครับ
และเข้าใจในโลก โลกทั้งใบเนี่ยและเข้าใจในโรคท่านจะมีความสุข ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ